เอามะพร้าวน้ำหอม
อะไรนะโอเคขอบคุณมากนะครับน้ำหอมไว้ข้างๆเลยเอามา อันนี้มาดูอาการนะถอดแมสเลยอันนี้เคสดูอาการนะครับผมนะ ดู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 กล้องด้วยมึงมาดูกล้องไทยตรงแดนคนนี้ใครก็ได้พี่เต๋าก็ได้ดูดูแทนก็ได้ให้พี่พี่เต๋าดูกล้องก็ได้ ดูอาการ อันนี้ครับน้ำแพ็กเกจใหม่ น้ำมนต์นะครับน้ำมนต์เทวยักษานะขวดละสิบบาทนะครับ ร่วมทำบุญได้นะครับขวดละสิบบาทนะแต่ต้องมาเอาที่สำนักนะกูพี่เกียรติส่ง พี่เกียรติส่งนะครับดูอาการนะอันนี้โดนอาการอาการที่ว่ามานี่คือคือโดนพระทำของใส่ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ว่ามาดูอาการวันนั้นมาแต่วันพระมันกลัวมีอาการอะไรตอนเนี้ย
นอนไม่ได้ค่ะ
นอนไม่ได้อย่างเดียวแล้วมีอารมณ์คิดถึงพระเขาไหม
ก็คิดถึงตลอด
ยังคิดถึงพระอยู่อีก
ค่ะ
เย็ดเป็ด แต่ว่าไม่ใช่อดีตพระสึกแล้วใช่ไหมตอนนี้
จะ สึกแล้วค่ะสึกแล้ว
อดีตพระ ยังคิดถึงตลอดอยู่นะครับผมนะที่ว่าไม่มีอะไรกับพระเขานะแต่ว่าเขาสึกแล้วใช่ไหมตอนนั้นที่มีอ่ะ เขาสึกแล้ว
สึกแล้วค่ะ
อาสึกแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็มาเน็ตนัดดูอาการนะนี่เคสนัดดูอาการนะ พอดีมีดกูติดไปไอสัตว์ไม่อยู่ไม่เป็นไรเอากระบองนี่ไล่แทนวันนี้นะ เอาแบบ standard เลยแล้วกันเดิมๆเลยที่กูเคยที่กูเคยใช้ตอนอยู่วัดเจดับนะครับผมจะใช้น้ำเนี่ยแหละนะดูกินน้ำก่อน เอาหมายใกล้หลับตานะ หลับตานะมึงนะ ทำจิตเป็นสมาธิหลับตานะหลับตา อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะเวสโนจตุมหาราชิกายะขพันตาปัตตปุริโตเวสาภุสาเวสาภุสาพุทธังมุโททเวสโนนะโมชะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายเวสาภุสาเวสาภุสาเวสาภุสาออกมาออกมาออกมาเลยออกมาออกมาผีออกมากูบาออกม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 ามึงออกมาออกมาเออเออเออเอาทำไมเป็นอะไรทำไมมึงไม่ไปฮะอีห่าผีฮะ เป็นอะไร ฮะออกมาแล้วมึงเป็นอะไรอยู่กับเขาเนี่ยฮะ ฮะ ทำไม เอาเอายังไงฮะ ฮะมึงมึงจะออกไม่ออก ออกไม่ออกอยู่กับเขาทำไมหรือทำ
ไม่ออกค่ะ
ฮะ
ไม่ออก
ไม่ออกสักขะอาวุธพังไอ้ห่าวันนี้กูไม่ได้เอามีดมาด้วยมึงเอากระบอกไปก่อนมึง จะออกไม่ออก
ไม่ออก
ทำไมถึงไม่ออกว่ามาดิ ทำไมถึงไม่ออกบอกมาอีห่าเดี๋ยวกูตีมือแตกมามึงมือกูนะที่แตกอะ สักขะอาวุธทางเวสะภุสะเวสะภุสะออกไม่ออก ออกไหม สักขะอาวุธทางออกมาเอาไอ้หี มึง standard เลยครับนะ ฮะ สักขะอาวุธทางเอาเนี่ยแหละเอาไงมึงยอมไม่ยอม ยอมเอา ไอ้หีทำไมอะรักมากหรือไง มึงรักมากหรือไง สักขะทาวุธทังรักมากหรือไงฮะมึงรักมากหรือไงสักขะทาวุธทังเวสะมุสะเอาไงว่ามาดิ วันนี้มึงเจอกันเนี่ยแหละกระบองกูแหละกระบองน้ำมนต์กูเนี่ยแหละนะสักขะทาวุธทังเอาไง เอาไง
เก็บ เก็บค่ะเก็บ
ฮะ สักขะทาวุธทังเวสะมุสะเวสะมุสะเอาไงมึงนะ เอาไม่ออก สักกะอาวุธังมึงฮะ ว่าไงสักกะอาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะว่าไงมึง สักกะอาวุธังเอาไงเอาไงมึง ฮะเดี๋ยวก่อนให้มึงเอากระบองมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูว่ามีเพื่อนปิดกระบองมาดิ ฮะกูตีแล้วเจ็บมือกันไว้ ไอ้เหี้ยนี่ ไงมึงนี่เริ่มใหญ่แล้วมึง สักกะอาวุธังโอมพระคุยพระวายพระสัตว์และสักเสนะพระคาเอาพยามนของกูแล้วก็ต้องกูนะไอ้พ่อมดออกเขียนอ่อนอยู่ตบมึงเกลียดที่เหยียดอยู่ตรงนู้นเอาไงมึงอีห่าเฮ้ย เฮ้ย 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 จะออกไม่ออก จะยอมไม่ยอม
ยอม
เอามึงยอมง่ายแท้ไอ้สัตว์มึงไปจริงนะไอ้เหี้ยมึงไอ้ชิบหาย คราวที่แล้วอย่างเงี้ยแหละมึงจะยอมมึงยอมแน่นะไอ้ชิบหายคราวที่แล้วมึงก็โกหกกูเดี๋ยวมึงก็โกหกกูอีกฮะมึงรักมึงต้องการให้มันทำอะไรให้อ่ะกูบอกมึงบอกดิ เอา
จะไปอยู่ให้อยู่กับเขา
จะไปอยู่กับเขาอยู่เหี้ยอะไรไอ้ชิบหายไม่ใช่ผัวมันซะหน่อยหามาอยู่ด้วยพอเหอะตัดความเงี่ยนความยาวไปได้แล้วอีผีเวรตัณหากลับ ก็พอวุฒทางเวสะภุสะฝากไปให้นายมึงแล้วกันนะโอมพระคุยพระวายพระสังฆนะเป็นพัดตานะ สะภุสะพยามนของกูนี้นะ พัดพาพัดไปนะ ที่ทำมานะคนตกให้ตกในในที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่จะ ไปมึงต้องไปจริงนะ มึงต้องไปจริงนะไม่ใช่วันพระวันโกนไปเล่นเขาอีกนะมึงกลับไปซะนะไม่ใช่ส่งมาใหม่นะ มันจะส่งมาใหม่อีกไหมเนี่ยไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะลองฮะอีฮา หืม มึงเอาไปหมดมึงไปหมดเลยนะมึงอย่าเสือกอยู่นะมึงรู้ป่ะอย่ากลับมาเข้าใจไหม กูส่งไปแม่งไอ้เหี้ยกลับมาอีก ไอ้ชิบหาย ส่งไปส่งกลับอยู่นั่นแหละ นะ สวยเหลือเกินไอ้สัตว์อยากได้เขาทำเมียนะไอ้เวรตันไรสักกะอาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะ สะสะกะอาวุเวสะภุ สะภุสะไปจริงๆนะมึงไอ้ห่าลูกสาวไปไหนวะ เนี่ย มึงมึงมาบอกลูกสาวก่อนมึงไปจริงๆมานี่มึงนั่งข้างๆไอ้สัตว์ทำ เอ็ม โอ ยู ก่อนตกลงสัญญาก่อนมึงกูวัยรุ่นด้วยเฮียใช้ศัพท์ เอ็ม โอ ยู เลยแน่นอนไหมมึงบอกลูกสาวดิว่าจะไม่กลับมาอีกแล้ว มึงถามดิลูกสาวถามดิมานั่งใกล้ๆมึงอย่ากลัวแม่งมึง เอาดิ
จะออกไหม จะกลับมาอีกไหม
กลับไอ้สัตว์กลับกลับเฮียอะไรมึงเอาอีกทีนึงกลับไม่กลับ
กลับไม่กลับ
กลับ
ไหนกลับแน่นะถ้าคราวหน้ากูหวดดิ้นเลยนะมึงเป็นผีผู้ชายใช่ไหมหรือผีผู้หญิงวะไอ้สัตว์บ้ากามแท้ ฮะ หญิงหรือชาย มึงเป็นผีหญิงหรือผีชาย ฮะ
พี่ชาย
ผีผู้ชายโอ้ยฮา
ของจริงหรือแกล้งอะ
มันเป็นผีผู้ชายแต่มันต้องดูว่าไอ้เหี้ยมันจะส่งกลับมาหรือเปล่าไงกูกลัวแล้วกูส่งไปปั๊บมันก็ส่งกลับมาอีกไงเข้าใจป่ะพวกนี้มันส่งไปแล้วส่งกลับได้ไง เพราะมันยังคิดถึงอดีตพระอยู่ใช่ปะล่ะ
ใช่
คิดถึงอดีตพระอยู่บวชสักทีมึงไอ้ทิศมึงกลับไปหานายมึงรู้ป่ะ หรือมึงจะไปผุดไปเกิดดีวะฮะ
ไปเกิดเถอะ
เดี๋ยวไม่ต้องกลับมา
ไปเกิดเถอะจะได้ไม่ต้องกลับมา
ไอ้เบา
ตายข้างหนึ่ง
ตายไปข้างนึง ว่าอะไรวะ
ตาย
เอาใหม่ดิ ยังไงวะ ยังไงมึงว่าไงมึงจะไปหรือไม่ไป
ไปเถอะไม่ต้องกลับมาหรอกมันทรมาน
เอา เอาว่าไง
เขาทรมานสงสารเขาเถอะ
เออ
ไปเกิดเถอะ
เออ แต่ลูกเขาขอร้องกันนะมึงนะดื้อชิบหายเลยเดี๋ยวไม่ใช่ลูกมันไล่นะมึงเอาไหมเอาลูกจัดสักสองบทเพลงเอาเร็ว จัดเลยมึงจัดเลย
ข้างไหนอาจารย์
เนี่ยแหละหวดเลยแม่งอย่างเงี้ย เอา เออ มึงไปหรือเปล่า
ไปเถอะ
เออ
ออกเถอะ
แม่
อย่ามาอยู่เลยทรมาน
เออเอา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 บนหน่อยเอาเอา เอา
ออกเถอะ
เอา เอามึง
เจ็บ
เออ เออ
เจ็บก็ออกไปไม่ต้องกลับมาไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละแหมลูกมันเก่ง ถ่ายไกลเลยถ่ายระยะไกล ครับ ออกไปเลย
ออกไปเถอะ สงสารแม่เถอะทรมาน
อืมเอา
กินไม่ได้
เออเอามึงจะออกไม่ออกไอสัตว์ลูกก็ขอร้องไงชิบหายนะมึงยังหน้าด้านอยู่อีกนะไอผีผู้ชาย
ถ้าไปเกิดเดี๋ยวไปทำบุญให้
เออเอา รู้เปล่า
ทำแน่นะ
ทำแน
ทำ
่ ต้องการอะไรอีก อยากได้อะไรอีก
เออ
ไอ้กองกวด
กี่กอง
เอาพอกันกี่กองไอ้ที่จะตีอ่ะกี่กองว่ามาไอ้สัตว์ปวดเพลินเลย
กี่กอง
ตีเพลินเลยแม่มึงอ่ะ
อยากได้กี่กอง
กี่กอง
สอง
สอง
เออกองบวชสองกองแค่นั้นแล้วมึงจะไป
ไปไหมไปจริงไหมอย่าโกหกนะ
อย่าโกหกนะกองบวชสองกองนะตกลงกันแล้วนะ ไปจริงๆนะอ่ะกูให้สัจจะมึงอยู่กับมันจนถึงมันทำกองบวชแล้วมึงหลุดออกไป โอเคไหม แล้วมึงวันพระวันโกนให้มีอาการอีกนะอันนี้ เอ็ม โอ ยู นะตกลงกันนะมึงรู้ไหมไอเวรอะไรนะกองบวชสองกองโอเคนะมึงมีหอกหักพระแสงของเงานะ เอามึง ค่อยถอยไปเลย ถอยไป ถอยไปถอยไป ถอยไป ถอยไป เอา กองบวชสองกองนะมึงนะ ออกจากร่างกันไป ออกจากร่างกันไป ออกจากร่างกันไปซะ ออกจากร่างกันไปซะ ออกจากร่างมัน ออกจากร่างมัน ออกไป กองบวชสองกองออกไป ออกไปเลย ออกไป ออกจากร่างไป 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 ออกจากร่างกันหน่อยมึงออกมานี่ออกมา ออกมานี่ ออกมา ไอ้ผี ออกมา ออกมานี่ ตะปูล้วนเลยสัตว์เอ้ย เหนียวไม่เหนียวแล้วมึง ออกมาข้างล่างไอสัตว์ฐานปูยังไม่ดูกระเบื้องอีกตะปูล้วนได้มึง บันไลแล้วมึงทีนี้มึงออกออก ออกเลย แหมไอสัตว์ฉลาดไอ้เหี้ยเลยหลบไปหาอาจารย์ไมเคิล มึง เอาชิบหายแล้วมานี่มึง กูให้มึงออกไอสัตว์ไม่ใช่ไปซุกหาคนหล่อไอชิบหาย แม่เขามีเมียแล้วชิบหาย เขารักเมียเขามากด้วย แม่มึงจะมาโดนสักหรือไง มึงวนมาหากูนี่ไอชิบหาย โอ้โหกู ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะออกนี่ก็บทบาทเหลือเกิน มา มานี่มามึง มึงออกดีๆไม่ได้อีหอหัก กู เฮ้ยกูระเบื่อผีจริงๆเลย ใครมาไล่ผีแทนกูบ้างดิ ฮะมานี่ ออกมาเลยออกมา ออกมาเลย โอ้โหไอ้สัตว์
ไม่มีแรงแล้ว
เออ เอา วันนี้ไม่ได้มีมีดไอ้เหี้ยไอ้แม่งมีดลืมเอามาเดี๋ยวมึง เอามือกูเลยแหละ เออ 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 เออเออเออออกมาเออเออหลุดไปหลุดไปหลุดเลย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  อืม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 หลุดไปมึงหลุดไป ไปกองบวกสองกองไอ้กองบุญกองบวชอะสองกองตามสัญญามึงออกไปเลยออกไป ออกไป เออนะ สองกองนะ ตามนั้นไปทำอย่างนี้เหรอกูอ่ามานั่งคุยกันก่อนทีนี้ลุกขึ้นมา อ่ะมาใกล้ถ่ายมาถ่ายใกล้ มาลูกสาววันนี้ เมื่อกี้สองกอง เขาขอนะ
ค่ะ
เออขอทำให้เขาเสร็จแล้วดูอาการเขารู้ไหมว่าไอ้ผีที่ไม่ตอแหลเลย
ชอบหนักตรงเนี้ย
เออเออ มัดเข่า
มันจะบวม
ถ้าถ้าสมมุติว่าหนักตรงนี้ปุ๊บคืออาการมาเลย
อ๋ออาการมาเลยมันคือหนักขามัดมัดไว้ใช่ปะล่ะ
ขามันจะบวม
แต่เขาขอเขาขอเขาขอไอ้นี่ไอ้สองกองเนี่ยกินน้ำมนต์กูไปที่เหลือกูเนี่ย น้ำมนต์เทวยักษาแหละ กินเข้าไปนะ กินเลยกินได้หมดเลยเออ แดกต่อกูเนี่ยขังดีแล้วก็เอานี่เก็บไว้เสียลึกมึงว่าขวดเอาไปใส่น้ำมาไล่ กูใช้ขวดนี้ละเจาะเข้าไปเลือกผีออกมาได้อย่างนี้นะ ไม่ได้มีดมา เอาให้หายแล้วก็ไปเอาน้ำมนต์มาเดี๋ยวทำน้ำมนต์อาบรู้ป่ะดูแล้วกันนะเคสนี่ฮะไหนลูกเดี๋ยวให้ลูกสาวยกมึงดูอารมณ์ว่ามึงจะคิดถึงอดีตพระหรือเปล่ารู้ป่ะ เออ ต้องดูนะมึงต้องข่มจิตข่มใจด้วยชิบหายรู้ป่ะเชื่อกู
ผม
ข่มอยู่นะเอออย่าอย่าอย่านะ คนดูเยอะไปรู้ โอเค อ่าได้ได้โอเคนะตัดอะไรก็ได้พอ